สวัสดีครับวันนี้ Ford Wildtrak นะครับผมมาทำการเพิ่มเติมกับชุดยกในสเต็ป2นิ้วนะครับผมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาชมใกล้ๆเลยนะว่าการตกแต่งกับ Ford Wildtrak คันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับก็มีปีกนกด้านหน้านะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นก้อนรองด้านหน้านะครับผมในการยกสเต็ป2นิ้วนะครับและที่ขาดไม่ได้คือกันโคลงคุณภาพจากแบรนด์อีสาน Profender นะครับผมก็ต้องขอบอกว่าหล่อสุดๆนะครับผมและส่วนต่อมาในส่วนของด้านหลังก็จะมีในส่วนของขาต่อโช้คนะครับผมก้อนยกสเต็ป2นิ้วและก็สาแหรกที่มีคุณภาพนะครับซึ่งแบรนด์ที่เราเลือกใช้เป็นแบรนด์ของ Yong ออฟโรดในงบประมาณชุดนี้อยู่ที่ 21,000 บาทนะใครสนใจอยากติดตั้งชุดนี้ติดต่อได้เลยนะครับผมในการยกแบบใช้โช้คเดิมนะครับผมถ้าสนใจติดต่อได้เลย